สวัสดีพี่น้องเพื่อนพัทลุงนะอาจารย์นครศรีธรรมราชนะพวกเราที่ตั้งใจเรียนอาจารย์นะ แล้วทีนี้นะอาจารย์ เราโตไปหาพี่อามตายเราโตไปหาพี่อามตาย แล้วทีนี้ให้บอกให้พี่อามตายแล้วจัดการในเรื่องของโทรศัพท์แล้วโอนตาย ไปหาเจ้าพัทลุงนะเจ้าพัทลุงเจ้านครศรีธรรมราชตั้งแต่ชุมพรลงไปจนไปถึงลงปัตตานี หาจังหวัดเลข2เลข5เลข5เลข0เพราะว่าให้พี่อามตายจัดการให้ เพราะว่าบางทีตอนนี้เราแต่งงานแล้ว แล้วทีนี้เราไม่รู้ว่าตั้งแต่งงานนะ ตั้งแต่งงานของเรานี่ใจ นี่ใจต้องไปมาแล้วใจ วันที่ว่าทุกหวยนะทุกหวยนะทุกหวยนะทุกวัน700 บาทนะแล้ววันแต่งงานเราไล่ดูตังค์กันเดี๋ยวนะไปตังค์มันเยอะนะใจโอเคนะพยายามได้นะโอเคนะ เดี๋ยวนี้เพลงนี้กูได้เป็นเพลงกูละ เพลงมึงนะจ๊ะเพลงกูนะเดี๋ยวกูจะลองไหมนะ
โยพัทลุงไม่ไกลเท่าใด
คิดถึงนังเรา ลาคิดถึงปัตตานีเพื่อนเก่าเป็นเลขนี้มีความหมาย
อยู่หาดใหญ่ไม่ไกลกว่าฟ้า อยู่เมืองตรัง ไม่เป็นปัญหา แค่โทรมาก็ชื่นใจ
อยู่ที่ 2550 รู้ยงความเสีย
โยนครยังอ่อนได้
ธรรมรัฐ
อยู่สุดใต้ถึงเมืองนารา
เพื่อเพลงเราแต่งกันแล้วนะ
มันก็ยังไม่เกินอัตรา
เพลงเราแต่งไปแล้วเป็นเพลงรุ่นเป็นเพลงรุ่นเราแต่งไปให้แล้วรุ่นนี้ รุ่นเลข2เลข5เลข5เลข0ไปฟังจีเนี่ยได้โอ้ไปล้อมานะ
ความคิดถึงของหัวใจแม้จะไกลแสนไกล แค่ไหน แต่บอกเลยว่าใจทั้งใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียวเท่านั้น
แต่งกูจะเอามาได้
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คิดถึง ไม่ว่าทำอะไรก็คิดถึง ฉันคิดถึงเธอเพียงหนึ่งฉันรักเธอเพียงหนึ่งหนึ่งเดียวของใจ
โอ้ก็ต้องรักชีวิตก่อนนะว่าได้
แม้ว่าเราจะห่างไกลกัน
แต่ทีนี้เมื่อมันอยู่ทำกันนะอยู่ทำกันก็ต้องรักทั้งสองคนรักทั้งผัวทั้งเมียรักทั้งนะ
แต่ความคิดถึงของฉันไม่เคยห่างไกล
แล้วก็รักลูกด้วย
ยังมั่นคงซื่อตรงขอให้เธอเชื่อใจจำไว้ ทั้งหัวใจยังมีแต่เธอ โยพัทลุงไม่ไกลเท่าใด
ลงเลยได้เลย
อยู่ที่ไหน
สาวพยาบาลก็เป็นผสม
ก็ใกล้เหมือนกัน ถ้าใจสองใจที่มันผูกกันด้วยคำว่ารักที่มั่นคง ให้ระยะทางมันพิสูจน์ความรัก และให้เวลามันพิสูจน์ใจคน
ตาดาตาดาโอ้ดาดา
ว่าคนคนนี้จะมั่น
โอ้ใจดาใจ คนนี้ไงพยายามได้นะ คนนี้ใส่คอนแทคเลนส์ใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปในศูนย์วิทยาเนี่ยศูนย์วิทยานนทบุรีนี่ก็จะคุณหมอนี่ คุณหมอคนนี้ผมจำได้จะใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่คนนะใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปนะ โอ้เหล็กดัดฟันไม่เขา
มัน จะคง ไม่ลอกแลก
จะใส่ไปนะครับนะ
ไม่โลเลแม้จะไกลแสนไกล แค่ไหน แต่บอกเลยว่าใจทั้งใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียวเท่านั้น ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คิดถึง ไม่ว่าทำอะไรก็คิดถึง ฉันคิดถึงเธอเพียงหนึ่งฉันรักเธอเพียงหนึ่งหนึ่งเดียวของใจ แม้ว่าเราจะห่างไกลกัน แต่ความคิดถึงของฉันไม่เคยห่างไกล ยังมั่นคงซื่อตรงขอให้เธอเชื่อใจจำไว้ ทั้งหัวใจยังมีแต่เธอ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คิดถึง
อะไรก็ได้
ไม่ว่าทำอะไรก็คิดถึง
มัดซึ่งเลย
ฉันคิดถึงเธอเพียงหนึ่งฉันรักเธอเพียงหนึ่งหนึ่งเดียวของใจ
ถ่ายรูป อัดวิดีโอไว้แล้วเบิ่งให้นะ
แม้ว่าเราจะห่างไกลกัน แต่ความคิดถึงของฉันไม่เคยห่างไกล ยังมั่นคงซื่อตรงขอให้เธอเชื่อใจจำไว้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คิดถึง ไม่ว่าทำอะไรก็คิดถึง ฉันคิดถึงเธอเพียงหนึ่งฉันรักเธอเพียงหนึ่งหนึ่งเดียวของใจ
โอ้จ้าดา
แม้ว่าเราจะห่างไกลกัน
จ้าดาจ้าจ้า จ้าดา
แต่ความคิดถึงของฉัน
จ้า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 โตนาตารีระ
ไม่เคยห่างไกล
ตาบาเจดวกันจ้า
ยังมั่นคงซื่อตรงขอให้เธอเชื่อใจจำไว้
จ้า
ว่าทั้งหัวใจมีแต่เธอ มีแต่เธอ ทั้งหัวใจฉันให้เธอ
เอ้าเห็นพี่พยาบาลเขาบอกว่าเธอ
เขาไม่อะไร เขาก็ยืนอยู่นี่ไง อันนี้เป็นอะไรร้องไห้เหรอ ไม่ร้องนะ
อันนี้ก็ใช่นี่ มันก็ใช่นั่นนะ เราก็ว่านะ เราก็ว่ากูไม่ได้
30 ปี เล่นดนตรีบนหลังเขา เล่าเรื่องราวเก่าๆสู่ลูกหลาน
เลข2เลข5เลข5เลข0นะที่เราจ้างกันมาแล้วนะ เจ้าได้ไม่กลัวลำดวนนะ
30 ปี
แต่นี้ทำงานติดเดียวกับเมียกูนี่
บนหลังเขา
จำนะตอนที่เรานั่งกันแท็กซี่มานะ
เล่าเรื่องราวเก่าๆสู่ลูกหลาน
แท็กซี่ ห้าคนนะ5 คน200 บาทนะ
ความรักแท้
ความรักแท้แน่จริงอยู่ที่ชุมพรนะ
แน่จริง คงทนทาน เหมือนนิทานขานบทเพลง ตามสายลม
มันเหมือนนิยาย ชีวิตของชาวชุมพร พายุถล่มเข้ามาโชกชังวันไหว ก็ด่วนจากโอ๊ยลองมาเลย
แต่เธอจากไป